ครับเรามาถึงช่วงที่จะใกล้เข้ามาสู่พื้นที่ แปลงโครงการของท่านดรกรแห่งที่2แล้วนะครับ จะมองเห็นนะครับข้างหน้าโน้นนะครับ ครับแล้วเราก็มาถึงนะครับสวนทุเรียนท่านดรกรแห่งที่2นะครับ พื้นที่นี้ เรียกว่าพื้นที่ชำกลางนะครับบ้านน้ำอ่าง นะครับ อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะเห็นว่า มีการทำพื้นที่สำหรับไว้ปลูกทุเรียน ทั้งแปลงทั้งผืนนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดโดยรวมประมาณ 46 46 47 ไร่ประมาณนี้นะครับ คอนเซปต์ก็จะเหมือนกันกับที่โครงการแรกที่นา ตะเวทนะครับที่บ้านแก่ง ก็คือจะมี ทุเรียนมีกล้วย แล้วก็จะมีแตงโมนะครับ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ นะครับเป็นการเตรียม ดินสำหรับไว้ปลูกพืชทั้ง3ชนิดที่พูดไปสักครู่นี้ ทางฝั่งนู้นที่เห็นนะครับมี คนทำงานอยู่ทางนู้นนะครับกำลังเตรียมการขุดหลุม นะครับ โดยประมาณคร่าวๆ การขุดหลุมเสร็จแล้วโดยประมาณ 70% ไปแล้วนะครับตอนนี้ 70-80% แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตรงช่วงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ขุด ที่เห็นทั้งหมดนู้นเลยนะครับก็ขุดไว้หมดเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วก็มีการเตรียม นะครับที่จะ ปลูกพืชชนิดแรกก็คือกล้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับตามกันมาครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่วีซึ่งเป็นบุคลากรในมูลนิธิของท่านDrGon Sukkasem แต่ตอนนี้ ได้รับมอบหมายจากท่านดรกรเนี่ยให้ช่วยดูแลควบคุมการผลิตที่นี่นะครับ และในช่วงเวลานี้เขาทำอะไรกันครับพี่วี
ก็ลงกล้วยครับ ตั้งแต่หน่อกล้วยมาเมื่อวาน วันนี้ลงไปได้ แปลงหนึ่งละเต็มละแปลงนู้นเต็มละ
แปลงนู้นเต็มแล้ว
แบบงวดนี้แปลงที่สองเนาะ
ครับ
แปลงแรก มันจะช้ากว่านี้
อ
เพราะว่าอันนี้เราขุดหลุมเตรียมไว้
๋อแปลงแรกหมายถึงที่นาตะเวท
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเราได้มีการพัฒนาการในการทำงานเราเอาเรียนรู้ประสบการณ์จากที่นู่นมาประยุกต์ที่นี่อันนี้ก็เลยถึงได้เร็วขึ้นแปลงนู้นสำเร็จแล้วแล้วแปลงนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่วี
อีก 50% ละ
50% แล้ว
ประมาณนะประมาณ
ประมาณ
ยังเหลืออีกด้านนู้นอีก
งานสรุปแล้วงานที่นี่โดยประมาณที่ได้เตรียมดินเตรียมหลุมไว้เนี่ยแล้วก็ลงกล้วยแล้วเนี่ยก็ 50% ขึ้นแล้วเนาะตอนนี้นะ สำหรับการปลูกกล้วยนะ ได้ไหมประมาณเนาะ ประมาณ
ได้แต่ภาพรวม สัก30ป่ะ
อ๋อสักประมาณนั้นเพราะว่าพื้นที่นี้
เพราะว่าน้ำยังไม่เรียบร้อย
ค่อน อ๋อหมายถึงภาพรวมเกี่ยวกับระบบน้ำแต่อันนี้ถ้าเกิดผมจะสอบถามพี่วีในเรื่องของการปลูกกล้วยเนี่ยเอากล้วยลงเนี่ยโดยประมาณ
อ๋อ
50% ได้ไหม น่าจะได้เนาะ
ได้น่าจะได้
ก็เดี๋ยวเรื่องระบบน้ำเดี๋ยวเราไปคุยให้พี่วีพาไปชมอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
โอ้โหแล้วเนี่ยพี่วีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมัน46หรือ47ไร่นะพี่วี
47นะถ้าจำไม่ผิด
47 ก็เป็น2เท่ากว่าของนาตะเวท
ฮะ
นะก็ ถือว่า ใหญ่กว่า2เท่าเลยนะครับแล้วนี่พี่วีให้วิธีการทำงานในการปลูกกล้วยเขาทำยังไงบ้างพี่วีบอกแนะนำให้เขาทำยังไง
จะ แปลงนี้เราจะลงแตงโมด้วยฮะ
แตงโมด้วยใช่ไหมครับ
หลุมอันเนี้ยหลุมอันเนี้ยใช้ปลูกทุเรียน
หลุมนี้คือปลูกทุเรียน
แต่ทุเรียนต้องปลูกที่หลังอะ
ก็คืออันดับแรกคือปลูกกล้วยเสร็จแล้วก็ปลูกทุเรียนที่หลังเลยหรือว่าไง กล้วยเสร็จแล้วก็มาแตงโมเหรอครับ
ต้องดูก่อนหลุมนี้เป็นแตงโม
อ๋อนี่เตรียมไว้แตงโม
เพราะว่า เราจะพาดสายใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เราจะเจาะ ให้น้ำลงแตงโม
ครับ
แล้วน้ำแตงโมจะไหลลงมา
ไหลมาที่กล้วย
กล้วย
อ๋อก็คือจะได้ทั้งสองพืชนี้เลย
ใช่ใช่
ส่วนของ
ต้นทุเรียนก็เจาะอีกรูนึง
ตัว จออีกรูหนึ่ง
ใช้หัวน้ำหยด
ครับแล้วแตงโมนี่พี่วีทำทางฝั่งเดียวไหมหรือว่าทางสองฝั่งครับหรือฝั่งเดียวเลย
เดี๋ยวต้องดูก่อน ต้องดู น้ำก่อนเพราะว่าพื้นที่มันกว้าง
อ๋อดูแรงดันน้ำว่าเพียงพอขนาดไหน
แรงดันน้ำก่อนว่าจะแรงไหมจะพอไหม
ครับ
แค่นั้นแหละอีหลุมนู้นข้างนู้นเดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง
อ๋อเดี๋ยวทำเสริมก็ได้เนาะใช่ครับ
ก็ได้มั้ย ก็ได้
แต่นี้พี่วีก็คำนวณการวางท่อ PE ให้เป็นระดับแล้วเรียบร้อยเนาะคำนวณไว้แล้วว่าจะต้องอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
อ่า
ส่วนนี้รู้สึกจะทำอะไรแบบ ลงล็อกพอดีเลยเพราะว่าเรียนรู้จาก แปลงแรกมาละ
คือประสบการณ์เราก็มีการพัฒนามีทักษะมากขึ้นใช่ไหมครับ
แปลงแรกจะรู้สึกว่ามัน นู้นหนึ่งก็ต้นทุนปลายยังไม่ค่อยถูก
เพราะว่าเราสร้างสวนแบบไม่เลียนแบบใคร
ยังไม่เป็นขั้นตอน ใช่ใช่
เราไม่เอาแบบของใครมาเลยคือเราคิดเองเลย
ใช่ คิดเอง
อืมันก็เลยทำ
บางเรื่องก็คิด แบบ เฉพาะหน้าเลยหน้างานเลย
อืมครับ
คิดตรงนั้นเลย
ครับ อืม
บางทีเตรียมแผนมาเนี่ย
ครับ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
กลับมาเจอหน้างานจริงๆ
อืมก็เลยต้องพลิกตามหน้างาน
ต้อง เอาหน้างานเอาหน้างาน
อืม ก็เดี๋ยวให้พี่วีพาชมงานตรงจุดอื่นอีกแล้วกันเดี๋ยวเราตามไปดูตรงจุดอื่นกันครับผมน้ำวางน้ำเป็นยังไงบ้างพี่วี
กำลังวางสายเมน
ตอนนี้กำลัง
ด้านนี้หมดละด้านนี้หมดละ
คือ
มีสายเมนผ่า เพราะแปลงใหญ่ กลัวน้ำ
อืม
จะดันท่อซอยเราไม่ทั่วถึง วางเมนกลางเส้นหนึ่ง
อืม
ก็ มานี่ กลางแปลงนี้อีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ
เฉพาะซีกนี้นะ
เฉพาะซีกนี้นะ
ซีกนู้นยัง
ใช้แอร์แวร์ประมาณกี่จุดครับ ที่เราเห็นตรงนี้หนึ่ง
แอร์แวร์ไอ้นี่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวต้องดูทีนึง ว่าน้ำดันแรงไหมจุดไหนไม่แรงเราเพิ่ม
ที่น้องเขาไปตรวจเช็คมาโดยประมาณมีสี่จุดพี่วีว่าเพียงพอหรือยังครับสี่จุด หรือว่าเราต้อง test น้ำอีก
ต้อง
ต้อง test น้ำก่อนว่าแรงดันมันเป็นยังไงเนาะ
ดูไป ถ้ามันเสร็จหมดแล้วก็ลองเปิดดู
อ๋อครับ
ถ้าที่จุดไหนมันอ่อนก็ ไปเพิ่มใหม่
ต้องไปเพิ่มเอา
ไปเพิ่มใหม่
ก็คือเอาอย่างที่พี่บอกเอาตามหน้างานเลย
ตามหน้างานเราคิดตามหน้างานเลย
ตามหน้างาน อืม
งานเนี้ย
ตอนนี้ที่เนี่ยมันมีการเดินระบบน้ำที่แตกต่างจากที่ตะเวทคือ เราไม่ตั้งเสาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ตั้งเสาแล้ว
ลดค่าใช้จ่ายเรื่องเสา
เพราะ พื้นที่มันจะลาดเอียง
คือการที่ทำแบบนั้นคือต้องการลดค่าใช้จ่ายเสาหรือว่าต้องการ save อุปกรณ์หรือว่าทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่าง อ๋อแล้วก็ดูแล้วมันเรียบตาดีเนาะมองแล้วมันแบบมันไม่มีอะไรขวางเนาะ
อืม ไม่เหมือนแบบราวผ้าเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แสดงว่าพี่วีมีโครงการที่นู่นเดี๋ยวอนาคตที่นี่เสร็จก็ไปเคลียร์ที่นู่นให้เป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับคือ
ต้องดูอีกทีนึงว่าแรงดันน้ำมัน
อืม
จะพอไหมแล้วก็ การรื้อถอนจะยากหรือเปล่า
อ๋อแต่คือ
ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรก็ปล่อยไว้งั้นก็ได้
ปล่อยไว้อย่างนั้น
ไม่ต้องรื้อถอนรื้อถอน
ก็คือให้เห็นว่าแบบแรกเราแบบนั้น
เออเออ
นี่พัฒนาไปเป็นแบบนี้อ๋อ
รื้อถอนก็ต้อง
คือที่เห็นวางท่อ PVC ยาวๆเนี่ยพี่วี
เสียตังค์
แล้วเดี๋ยวเราจะทำการกลบไหม
กบ
กลบเพื่อไม่ให้โดนแดดเต็มๆเพื่อรักษาอายุการใช้งานถูกไหมครับ
ใช่ใช่ มันจะได้ดูเรียบร้อยดีไง
อืม โอเค
เดี๋ยวจะวานช่างกล้อง กบให้สักหน่อย
อ๋อให้ช่างกล้องกบให้นะ
ช่างกล้องกับทีมโดรนลูกพญาพิชัย
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ไม่ รู้จะว่างว่าไม่รู้นะเพราะว่าโดรนก็ คิวแน่น ฮะ
ช่วงนี้นี่มันเป็นช่วงเตรียมงานที่ถามว่าทุกคนนี่เหนื่อยหนักกันอย่าง
ผมว่า
เรียกว่าหรือไง
มันก็ เป็นเรื่องธรรมดา
นะ
เหนื่อย
เหนื่อย
พักแป๊บเดียวก็หายเหนื่อย
อืม
พยายามมีอะไรสนุกสนุกก็พูดคุยกัน
อืม
แค่นั้นแหละ บางคนแบบอย่าไปเครียด เหนื่อยแล้วเครียดเหนื่อยแล้วเครียดมัน ไม่ดี
อืมก็คือมีแนวความคิดที่ การช่วยกันทำสร้างสวนทุเรียนแห่งนี้หรือว่าแห่งที่หนึ่งเนี่ยนี่คือแห่งที่สองเนาะ
ใช่
เพื่อจุดประสงค์มีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ทางเกษตรด้วยไหม
มันก็มีนะ
อืม
เรียนรู้ เป็นแบบ ยังไงพื้นที่แถวนี้ จากการสังเกตดูนะไม่ค่อยมีใครทำ
อืม
ไม่มีเลยก็ได้มั้ง
ไม่น่ามีนะเท่าที่ผมขับผ่านมานะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไร่ประเภทอายุ1
ส่วนมากจะเป็นพืชอย่างอื่น
ปีมั่ง 4 เดือนมั่งแล้วแต่ประเภทข้าวโพดหรืออ้อยหรือมันอะไรประมาณนั้นครับก็จะมีที่นี่มีแนวคิดที่แตกต่าง
ใช่
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น เกษตรแบบ ทฤษฎีใหม่อย่างจริงๆใช่ไหมพี่วีไม่มีแบบมาก่อนเลยใช่ไหม
ใหม่นะผมว่าใหม่
ครับ
คนที่นี่ก็เคยถามผม เขาทำกันอย่างนี้เหรอเราแสดงว่าเขาไม่รู้นะเขาต้องถาม
อืม
ใหม่ใหม่สำหรับ ภาคพื้นแถวๆนี้บริเวณนี้ แล้วก็ อืมผมคิดนะหรือผมจะจินตนาการไปมากว่าไม่รู้ถ้าเป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เราทำได้
ครับ
ผมคิดว่านะ
ใช่ครับเป็นไปได้เพราะว่านี่ก็เป็นแนวความคิด ของ การสร้างสวนที่นี่อยู่นะครับแล้วที่สำคัญที่เนี่ย มันไม่เหมือนตรงอื่นคือ พี่วีคุมงานทั้งหมดเนี่ย ใช้สารเคมีอะไรไหมใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรไหมในการดูแลต้นพืชที่นี่
ถ้าปุ๋ยนะ ที่ใช้แล้วที่เขาเรียกว่าปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือน
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
แค่นั้น
กับ
แล้วก็มีอะไรอีก
สารเสริมของ DrGon ที่ท่านวิจัย RD 2551
สาร RD2551 เป็นหลักในการดูแล
อย่างเดียว
อย่างเดียวคือตัวนี้ตัวเดียวสามารถที่จะ เสริมสร้างความแข็งแรงของพืชได้ต้านทานโรคแมลงได้ แล้วก็ต้านทานอากาศร้อนได้อย่างนี้เหรอครับ
ก็เท่าที่ดูทีมโดรนเขาบินกันนะเขาบินกันตั้งแต่เตรียมดิน
ครับ
บินอย่างเงี้ยบินดินแดงๆอย่างเงี้ยเขาบินเขาบินเขาบิน
ครับ
เขาปรับสภาพพื้นดินด้วยปรับสภาพดินปรับอะไร
อืม
ประมาณนั้นนะอย่างนั้นนะถามต้องคุยกับทีมโดรนอีกทีนึง
ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะไปถาม ทีมงานทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ช่วยกันสร้างสวนนะครับโดยแนวความคิดปฏิฐานของท่าน DrGon Sukkasem พี่วีก็ได้รับมอบหมายตัวนี้
วันนี้มาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อ๋อตอนนี้ท่านมาครับวันนี้ท่านมาเดี๋ยวน่าจะได้พูดคุยกันนะครับ
เหรอ อ๋อ อืมนอกรอบเนาะ
นอกรอบครับ <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้พูดคุยกับพี่วีที่เป็นเขาเรียกว่า ตัวแทนนะครับของทีมงานที่ได้มาดูแลอยู่ที่นี่เรียกว่าเอาจนสร้างสวนสำเร็จ จนเรียกว่ายังไงดีให้เห็นเป็นรูปธรรม นะครับ
คือทำแล้วนะแบบยังไงเราก็อยากจะเห็น ผลงานที่เราทำคิดว่าเสร็จแล้ว
อืม อืม ไม่ใช่แค่ทำ
นะ ไม่ใช่แค่ทำ
อืม
มันต้องมอง ยาวๆ
อืมดีครับ
เราต้องจินตนาการไปถึงผลสำเร็จ
ครับ
มันบางทีมันก็เหนื่อยมัน นึกถึงตรงนั้นแล้วมันก็ เหนื่อยน้อยเลย
อืม
หายเหนื่อยเอางั้นเถอะ
ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำตามที่พี่วีแนะนำครับจะไปคุยกับทีมโดรนนะครับของเรานะครับว่าทำยังไง
แล้วก็นู่นนู่นนู่น
อืม ไอ
น้ำ นะ ลองไปดูเขาหน่อย ไปถึงไหนละ
ระบบน้ำโอเคได้ครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปติดตามที่ตรงนั้นกันวันนี้ขอบคุณพี่วีมากๆครับขอบคุณครับพี่วีครับ